สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเดือนมกราคม ระยะนี้ดาวที่โคจรตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนดาวราหูเจ้าเรือนวินาศกุมลัคนา แต่การที่ดาวเสาร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโคจรสถิตภพวินาศทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาที่มีดาวราหูเจ้าเรือนวินาศกุมลัคนาเป็นอย่างมากสำหรับดาวราหูเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงกุมลัคนาส่งผลให้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตา ดังนั้นควรหาทางเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเช่นเปลี่ยนแปลงบุคลิกการแต่งกายให้ผิดแปลกต่างไปจากเดิมเปลี่ยนแปลงทรงผมหรือเปลี่ยนแปลงศัลยกรรมรูปโฉมให้ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงห้องหอห้องนอนให้ดีขึ้นกว่าเดิมเปลี่ยนแปลงด้านการพูดจากับคู่ครองคนรักหรือผู้ที่อยู่รอบข้างให้มีความสุภาพเรียบร้อยมากขึ้นเปลี่ยนสถานที่ที่เคยเที่ยวเตร่ดื่มกินให้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือถ้าดีอยู่แล้วก็ให้ดีเพิ่มมากขึ้น จะส่งผลดีแก่ดวงชะตาทำให้เกิดสิริมงคลยิ่งขึ้น สำหรับช่วงนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวสูญญพาหะ โคจรสถิตภพแห่งการเงินส่งผลดีด้านการงานและด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีมีความสุขสดใสเบิกบานร่าเริงและมีความสุขกับรายได้และผลประโยชน์ไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนมกราคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวอังคารโคจรสถิตภพกัมมะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัส ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่หาเงินเก่งดำเนินธุรกิจด้านการเงินอย่างแคล่วคล่องและมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการริเริ่มหาเงินได้เป็นอย่างดี ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการหมุนเงินรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยรายได้จากการเป็นตัวแทนนายหน้าหรือรายได้จากการค้าขายและจะมีรายได้ด้านการเงินในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและอาคารร้านค้า อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนธุรกิจการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ รายได้ด้านการเงินที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศหรือรายได้ด้านการเงินจากการไปทำงานยังต่างประเทศอีกทั้งยังจะมีมรดกตกทอดด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่เคยคาดคิด ระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากส่งผลให้ฐานะด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่รายจ่ายด้านการเงินก็พอมีอยู่บ้างช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ที่เกี่ยวกับการลงทุนขยับขยายด้านการงานแต่เงินทองก็ไม่ได้สูญหายไปไหนมีแนวโน้มและโอกาสเป็นอย่างสูงที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะประสบผลสำเร็จได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำกลับคืนอย่างสูงคุ้มค่าในภายภาคหน้าดังนั้นควรควบคุมรายรับและรายจ่ายด้านการเงินให้รัดกุมและวางแผนในเรื่องการหมุนเงินให้ดีจะสร้างสถานะด้านการเงินให้มั่นคงถาวรเพิ่มมากขึ้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรแรกเรือนกับดาวพฤหัส และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันและดาวอังคารตรีโกณกับดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นคู่สมพล และโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมและอยู่ร่วมเรือนลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการเงิน ระยะนี้รายได้ด้านการเงินมีเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นด้านรายรับรายจ่ายและผลประโยชน์ในธุรกิจด้านการเงินอย่าไว้ใจใครให้มากนักอาจสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ทุกข์คู่ลำบากและดาวอังคารดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูคู่ขยันจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว สำหรับดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ถึงจะส่งผลดีให้ด้านการเงินก็จริงอยู่แต่ด้านเสียก็อาจเกิดขึ้นได้เพราะเป็นทั้งคู่ลำบากลำบนและเป็นคู่ศัตรูจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว ปัญหานี้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนมกราคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคารและเป็นดาวสูญญพาหะระยะนี้เจ้าชะตาจะขยันขันแข็งด้านการงานเป็นอย่างมาก จะมีงานเข้ามาให้ทำอย่างไม่ขาดด้านการงานจะมีเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบส่งผลให้ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมๆกันอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็จะประสบผลสำเร็จด้านการงานจากความรู้และความสามารถของตนเองอีกทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานยังได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และผู้ที่มีอำนาจสูงด้านการงานมอบหน้าที่ด้านการงานให้ทำหรือเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งงานให้สูงขึ้น ส่งผลให้มีโอกาสดีได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีการลงทุนและขยับขยายด้านการงานส่งผลให้มีความพัฒนาก้าวหน้าในเรื่องของการงานเป็นอย่างมากอีกทั้งจะมีผู้ร่วมงานและลูกน้องเพิ่มมากขึ้น มีตำแหน่งอาชีพที่ต้องรับภาระเยอะขึ้น ระยะนี้งานที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจการเงิน เช่นงานที่เกี่ยวกับการลงทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นตัวแทนนายหน้าการค้าขายถ้าได้ลงทุนทำธุรกิจงานด้านนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงอีกทั้งระยะนี้จะมีงานใหญ่รายได้สูงเข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าหรืองานที่เกี่ยวกับด้านการจัดสรรที่ดินและจะประสบผลสำเร็จด้านการงานสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงช่วงนี้การลงทุนธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีมรดกตกทอดด้านการงานที่มาจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆและนำมาสานต่อจนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ด้านการงานจะมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มากเช่นห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ที่เคยได้ไปมาแล้วและได้กลับไปอีกครั้งการติดต่อธุรกิจการงานกับบุคคลเดิมๆและจะประสบผลสำเร็จด้านการงานได้ดีเป็นอย่างพิเศษพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้าขาประจำรายใหญ่เงินดีเพิ่มมากขึ้นและจะได้เป็นเจ้าของกิจการของตนเองอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านการค้าช่วงนี้จะกลับกลายมาเป็นมิตรเลิกคิดร้าย สร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการค้าขายให้อย่างมากเกินความคาดหมาย ผู้ทำงานประจำบริษัทห้างร้านโรงงาน ผู้รับเหมารับจ้างรับราชการ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น และจะได้ขึ้นเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม นิสิตนักศึกษาจะมีความขยันขันแข็งด้านการศึกษา ถ้ามีการสอบชิงทุนการศึกษา จะได้ทุนการศึกษาดังหวัง และจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับนักศึกษาที่ใช้ช่วงว่างของการศึกษาประกอบอาชีพการงานพิเศษ จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูง สำหรับผู้ที่ตกงานไม่มีงานทำหรือกำลังสมัครงาน ช่วงนี้จะได้งานที่ดีทำดังหวังสำหรับด้านการงานถ้าได้สมัครงานในบริษัทห้างร้านที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติ จะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี มิตรสหายพ่อแม่ญาติพี่น้องคู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม จะร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงาน และมักนำโชคลาภด้านการงานมาให้อยู่อย่างเสมอๆการลงทุนธุรกิจการงานหรือการประมูลประกวดราคาด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง มักมีโชคประสบผลสำเร็จดังคาดหมาย ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการงานที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค และเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคาร อีกทั้งยังเป็นดาวสูญญพาหะ โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ปราดบัณฑิต และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ และโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร เป็นคู่พระคู่โจร อีกทั้งยังตรีโกณกับดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคเป็นคู่มิตร และตรีโกณกับดาวอังคารเป็นคู่สมพล จึงส่งผลดีด้านการงาน มีโอกาสได้จับงานใหญ่รายได้สูงดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนมกราคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพุธ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามกราคม โคจรสถิตภพสุภะ สำหรับดาวศุกร์ที่มีความหมายเป็นดาวแห่งความรักเหมือนดาวพุธ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบมกราคม โคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตร สำหรับคนโสดเดือนนี้ ดาวแห่งคู่ครองความรักถึงจะมีเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ไม่ดีเต็มร้อยผลเสียก็ยังพอมีอยู่บ้างเพราะดาวศุกร์ดาวแห่งความรักมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรดังนั้นผู้ที่จะได้พบจึงมักจะเป็นคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นผู้ที่มีพันธะผูกพันกับผู้อื่นที่ยังตัดกันไม่ขาดแต่ถ้าถูกใจคิดจะได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตควรพิจารณาอย่างรอบคอบในที่มาที่ไปให้ดีว่าเป็นผู้ที่เป็นโสดหรือไม่และมีผู้มาติดพันมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเป็นคนโสดที่ปราศจากผู้ผูกพันใดๆก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มั่นคงและจริงใจ เทิดทูนบูชาความรักอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เป็นรักแท้ที่เป็นคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นผู้ที่มีฐานะและตำแหน่งหน้าที่ด้านการงานดีด้านความรักจะยากดีมีจนอย่างไรก็ไม่รังเกียจใดๆทั้งสิ้น ผู้ที่ได้พบจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติถ้าได้พบเจอคนที่คิดจะเป็นผู้ร่วมชีวิตควรสานสัมพันธ์ด้านความรักให้ดีถ้าได้แต่งงานอาจจะได้ไปลงหลักปักฐานอย่างต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและดำเนินชีวิตรักร่วมกันอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักร่วมกันจนแก่จนเฒ่า หลังวันที่ ยี่สิบ มกราคมสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีด้านความรักควรอดใจรอไว้ก่อนเป็นการดีครับสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามกราคมดาวพุธโคจรสถิตภพสุภะ ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเกณฑ์ที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ และมักจะมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่อย่างเสมอๆช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปเที่ยวชมโบราณสถานวัดโบราณหรืองานประเพณีประจำจังหวัดหรือเที่ยวงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์ อีกทั้งยังจะได้พากันไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระหรือพากันไปปฏิบัติธรรมส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมาก อีกทั้งระยะนี้จะได้พากันไปออกงานสังสรรค์พบปะกับมิตรสหายมากหน้าหลายตาและมักจะต้องคอยเอาใจผู้อื่นอยู่อย่างเสมอเสมอ ปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าตัดความหึงหวงหรือความหวาดระแวงและให้ความเชื่อมั่นด้านความรักเพิ่มมากขึ้นและให้เกียรติซึ่งกันและกันด้านความรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันและจะมีความสัมพันธ์รักที่ดีต่อกันอย่างลึกซึ้งขึ้นมากกว่าเดิม หลังวันที่เก้ามกราคมดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพกัมมะช่วงนี้จะได้ทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักและประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างมากแต่การที่ต่างคนต่างก็มีความมุ่งมั่นพยายามด้านการงานส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดูจะจืดจางห่างเหินลงไปบ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีไม่ส่งผลเสียหายด้านความรักให้มากนักดังนั้นควรอย่าเห็นประโยชน์รายได้ให้อยู่เหนือกว่าด้านความรักให้เวลาสำหรับความรักให้มากขึ้นและสานสัมพันธ์ด้านความรักให้ดีชีวิตรักและครอบครัวจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความสุขสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนมกราคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวเสาร์โคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรระยะนี้ดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตเรือนมรณะทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีด้านโชคลาภแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากโชคลาภตลอดเดือนนี้ที่จะมีเกิดขึ้นมักจะเป็นโชคลาภใหญ่ถึงจะล่าช้าอยู่บ้างแต่ก็จะได้อย่างแน่นอนช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ที่มาจากธุรกิจด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและมักจะมีโชคได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้งการประมูลแข่งขันหรือการประกวดราคาในงานใหญ่มักจะประสบผลสำเร็จชนะการประมูลแข่งขันดังหวังอีกทั้งจะมีโชคจากการลงทุนในธุรกิจด้านการเงินและจะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ระยะนี้อาจจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่กว้างขวางขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดจะมีโชคได้เป็นเจ้าของกิจการของตนเองหรือผู้ที่มีกิจการอยู่แล้วจะขยับขยายสาขาให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกทั้งจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้านการเงินตั้งแต่รางวัลเล็กไปจนถึงรางวัลใหญ่ ในช่วงเดือนนี้โชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งโชคลาภที่ได้มาอย่างแปลกๆไม่คาดคิดมักจะมีเกิดขึ้นอยู่เสมอๆเช่นทรัพย์สินเงินทองเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เคยถูกหยิบยืมไปและไม่เคยคิดว่าจะได้คืนก็กลับได้คืนอย่างไม่คาดคิดรถหายของรักเช่นแหวนสร้อยนาฬิกาหายก็ได้กลับคืนมาอย่างไม่คาดฝันอีกทั้งโชคลาภด้านเกียรติยศในผลงานจะได้รับรางวัลใหญ่อย่างไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มาก่อนที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวสูญญพาหะและดาวเสาร์โยกกับดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟคู่เสริมวาสนาบารมี และดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภจตุโกณกับดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่สมพลจึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภระยะนี้ดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวอังคารเป็นคู่ลำบากลำบนและดาวเสาร์จตุโกณกับดาวศุกร์เป็นคู่ศัตรูดังนั้นด้านโชคลาภอาจจะมีความลำบากยากเย็นหรือล่าช้าลงอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาอย่างแน่นอนอีกทั้งมิตรสหายและหุ้นส่วนเก่าๆบางคนอาจจะนำความเดือดร้อนในด้านมรดกตกทอดในด้านธุรกิจต่างๆอาจมีการแย่งชิงขอแบ่งปันผลประโยชน์ดังนั้นควรใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาในทางที่ดีและพิจารณาให้รอบคอบในทางที่ถูกต้องก็จะผ่านปัญหาไปได้อย่างไม่ยากสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนมกราคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือทิศประจำตัวคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันออกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศใต้ สำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางแล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จะเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ เลขห้าเลขประจำตัวตน เลขสามเลขแห่งการเงิน เลขห้าเลขแห่งการงาน เลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขห้าเลขแห่งการงาน ปักธูปสิบเก้าดอก บูชาพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ เลขสามเลขแห่งการเงิน ปักธูปแปดดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ เลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภ ปักธูปสิบดอก บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ